บอกเลย
หัวใจบนหลังกายอะไรวิญญาณ
กินไอ้น้ำอาหารดิ กินน้ำอาหารด้วยดิ
เมืองมันร้อนแหละ
กินน้ำอาหารด้วยดิเอเลี่ยน
ทุกครั้ง
กินปะ ไม่ไม่ไม่มีน้ำอาหารเหรอพกมาปะ โหลเกียร์
ฮะ
เกียร์ขับมาข้างคุกหาพี่หน่อยตอนนี้เลยเร็วๆมันอยู่บนรถโทนี่เดี๋ยวพี่จะเอาไปเอาไปตรงริมน้ำ
โอเค
เออขับมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องสนใจคันนี้คันนี้เราไม่เอาไปอีกคัน รอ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  รอก่อนรอก่อนรอก่อนจอดนี่แหละล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง รอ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  มังกรเปลี่ยนคนขับ เดี๋ยวพี่จะระเบิดรถมาทิ้ง
เออได้มา
เอาเลย ใครมีขับเลยดิ ใครมีขับดิ
มันจะพัง
ขับไปก่อนขับไปก่อนขับไปก่อนขับดิ ไม่ระเบิดไหวเฮียเดี๋ยวขับเดี๋ยวเอาเผา
เกาะเต็มคันนี้รถผมเองอะ
แล้วมึงให้มันยืมทำเฮียอะไรล่ะ
ก็ผมอยากดูมันผมตามติดชีวิตมันมาสองวันแล้ว
ก็ตีจริงๆ เฮียจริงให้รถมันแล้วกูต้องระเบิดรถมึงเนี่ยนะขวา
ขวา ขวาขวาขวา
จะด่ามึงยังไงดีเนี่ย มึงให้มันยืมรถมาล่ากูเพื่ออยากดูชีวิตมันเนี่ยนะ เลยยำ
ให้ไปยืมตั้งแต่วันแล้ว
แล้วมึงไม่มาดูกูล่ะโอ้โหเฮี้ยจริง
มันไปไหนกันแล้วอ่ะ
ขวา
เขาเขา
กูรู้จะด่ามึงยังไงเลยเนี่ย
ก็ผมเหงาอ่ะพี่พี่
มึงก็อยู่กับกูสิส้นตีน ไม่ใช่รถให้มันยืม เลยยำจริงๆแล้วมึงเนี่ย มึงแบบไหนเนี่ย มึงแบบไหนเนี่ย
มันไม่มีรถโอฟาดมัน
มันไม่มีรถสงสารมัน ก็เลยเอารถให้มันยืมมาตีกู
มันไม่ตอนแรกมันไม่ได้ตีพี่ไงตอนแรกมันล่าพวกนู่นพวกสามจตุรเทพอะไรของพี่อ่ะ
เหรอเหรอ
เมื่อวานผมไปกับมันมาโหโคตรมันเลย
เดี๋ยวเพิ่งจอดก่อนจอดก่อนไม่ต้องขึ้นไป
ตาม
เราขึ้นไป
มันวิ่งหนีไปไม่ต้อง
เออให้มันวิ่งไปไปวิ่งไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เฉินมันชี้
อยากเล่นใช่ไหมไอสัตว์อยากเล่นใช่ไหม ไปเลยเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นมา
รถพังแล้ว
เออ
รถพังแล้วเราพังแล้วต้องลงต้องลง
อ้าวรถพังแล้วซะด้วยเหรอ รถพังแล้วเหรอโอ้ โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันขี่อีกโดนหัวอีกเย็ดแม่ พ่อตาย เออมาเชเต้
ได้
ไม่รู้แต่รถมันพังแล้วเข้าใจว่ารถมันพังแล้วป่ะมันไม่ลงไม่ได้ครับรถมันพังแล้วครับรถมันพังแล้วรถมันพังแล้วไม่ลงไม่ได้
กูเอาเอง
มันต้องลงมันต้องลงรถมันพังแล้วรถมันพังแล้ว ไอ้เหี้ยมันต้องลงรถมันพัง รู้ว่าเดินสูงแต่รถมันพังดูปากนัชชานะคะรถมันพังไอ้เหี้ยเอ้ยกูรู้
ระวังสามด้วย หน้ามีสองตัวนะ ไอ้โทนี่กูอุ้มไปไงหมดอ่ะ
แม่งเอ้ย เลยยำเอ้ย
เอ๊ะ
คือกูรู้ว่าเนินมันสูงไอ้เหี้ยเอียงขนาดเนี้ยไม่รู้มั้ง แต่รถมันพัง เวนเอ้ย
มึงพูดกับใครเนี่ยพูดกับกูเหรอ
ได้กูโทรหาไอ้เกียร์ มันลงรถกูไม่ได้อยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันลงไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
หน้ารถแม่งทิ้งน้ำไว้สัตว์
แล้วเพื่อนมึงอ่ะ
อุ้มสองคนได้
มังกรเติมน้ำมันในนี่นะในถังนะ
ได้ครับ เต็มแล้วครับ
เกียร์
หึ
เดี๋ยวไปเอากล่องกล่องซ่อมมีเยอะปะ
มีอันเดียว
เกียร์โทรหาเบฟให้หน่อยดิบอกเบฟตีอาวุธเลยดีกว่าจังหวะนี้แหละตีเลยเพราะว่าไอเอเลี่ยนมันติดอยู่บนรถคนหนึ่งอะ มันจะเราจะได้ไม่ต้องโดนป่วนตอนตีอาวุธ
ไอเปียกไอเปียกน่าจะหงออยู่
ปล่อยปล่อยมันมาคนเดียวสบายอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาหรอกมันจะมันจะไม่ไม่ป่วนคนตี
มันมัน มันไม่ให้ตีอาวุธเลยเหรอ
อะไรนะ
มันมันอยู่ทั้งวันเลยไม่ให้ตีอาวุธเลยเหรอพี่
คือมันไม่ได้อยู่ทั้งวันหรอกแต่ว่าคนเตรียมอาวุธพวกพี่เพิ่งมาแล้วมันมาเวลาเดียวกับมันไง
ตู้หน่อยสิ
เวลาเนี้ยเวลาเนี้ย
พี่เฉิ
อ่า
คือเวลามันอยู่ไง
นเรียกมาตู้หน่อยอ่ะ
ก่อนหน้านี้ตอนประมาณ
ไม่ไม่ถามเบฟก่อนว่าพร้อมเตรียมอาวุธเอ่อของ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 เตรียมอาวุธพร้อมยังเกียร์
อ้าวเฮีย
ไม่ทันละพี่โทรเอง
วางไปแล้ว
ไม่ทันแล้วแต่กูเข้าอีก ฮัลโหลไปน้องชาย
มาระเบิดรถหน่อย
ระเบิดรถที่ไหนที่เดิมเหรอ
ที่เดิมอืมยังไม่ระเบิดเลย
ที่เดิมคือไอ้สีชมพูปะ
ไม่มันมีสีดำเอาสีดำก่อนเลย
สีสีดำอ๋อโอเคได้เดี๋ยวระเบิดสีดำเออ
ครับ
นะเจอเบิร์ดสีดำทำไมอ่ะ
ก็มึงให้มันยืมมึงก็ไปเก็บตังค์กับมัน
โอ้โหเหลือเชื่อมันให้ตังค์ผมอยู่แล้วแล้วจะให้ผมเอาตังค์ไปเสียอีกทำไมมันให้ผมตั้งแต่วันเนี่ยเอ้าเนี่ย
อ่ะงั้นเอาสองพันห้าโอนมา ก็กูไม่มีตังค์ใช้อ่ะมึงทำกูต้องเสียตังค์อ่ะ มึงดูค่าซ่อมค่าหมอดิแทบินสามพันแล้วเนี่ย
โอเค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 
โอนมา
เรียกอะไร
สามสิบ
โอ้โห กูเลยเชื่อ มีผมมีสองพันเอง
เอามาสามพัน
ฮะมีสองพันเอาสามพันโอเค
สามพัน ขอสามพัน
ผมไม่มีผมมีสองพันเนี่ยเลยวิชิเนี่ย
เร็วๆอย่าไปขี้งก
ไม่ได้ขี้งก
เดี๋ยวมึงไปเรียกมันเพิ่มเอา
ไม่โอนให้ผมเลย
เดี๋ยวมึงไปเรียกเพิ่มกับมันเอา
อ๋อเหรอ ไม่ไม่ไม่เป็นไรละ
มันหน้าใหญ่อยู่แล้วมันมีเงินพ่อมันมันมันจ่ายมึงอยู่แล้วมึงไปเรียกมันมาเยอะ
กับตันโอนตังมาให้กูก่อนดิสองพัน เลขห้า เลขห้า
ๆไอ้ชายมิน ไอ้ชายมิน
นี่อะให้เด็กโอน
ไม่นี่นี่ไอ้โทนี่เรื่องพี่คุยไอ้นี่แป๊บนึง
อ๋อ
ไอ้ชายมิน เดี๋ยวพี่แกล้งทำเหมือนรถมึงจะระเบิดแล้วมึงเรียกมันบ่อยๆเลยเดี๋ยวพี่แกล้งทำรถมึงระเบิดบ่อยๆเลย แล้วมึงเรียกกับมันพ่อมันพ่อมันรวยพ่อพ่อเป็นตำรวจอะ ถ่ายตังค์แม่งมาเยอะให้มันไปเอาพ่อมัน
ยัง บอกกับผมอยู่เลยว่า เมื่อวานหอนเลยผมโดนไปแสนสอง
<laughs> เออมึงมึงถ่ายมึงถ่ายมาเยอะแล้วมาให้กูดิไม่มีตังค์ ช่วงนี้กูร้อนเกินชิบหายเลย โอเคปะไปถ่ายมาให้หน่อยนะแต่ถ้ามึงไม่ถ่ายนะแต่แปลว่ามึงเข้าข้างไมแทมินมึงมันวัวลืมตีน
ผมมาถ่ายได้มันจะให้ผมหรือเปล่า
มันให้อยู่แล้วรถมึงระเบิดมันรับผิดชอบอยู่แล้วหน้ามันใหญ่ ตอนนี้หน้ามันใหญ่จะตาย
โอเคโอเคไม่แต่พี่แต่พี่ระเบิดรถผมบ่อยๆผมก็ต้องเอาเงินจากมัน
ก็กูไม่ระเบิดไง
กว่าจะรับสายได้
ฮัลโหลครับพอดีไม่ประปาไอ้นี่กันอยู่ตีกันอยู่
พี่ต้องบอกว่า
เออก็กูไม่ระเบิดนี่ไง
เออพี่
ก็เดี๋ยวอ้างว่าระเบิดไปแล้วเออแล้ว
พี่มีปิ่นโตไหม
ไม่มีปิ่นโตว่ะ โทนี่ โทนี่ โทรหาเบฟแล้วไปรอที่ตู้เลยแล้วก็บอกเบฟว่าให้มาเตรียมอาวุธเลยเพราะว่าไอ ไอเอเลี่ยนมันอยู่บนรถแล้วเหลือแค่ไอเปียกคนเดียวมามันก็ง่ายหน่อยเออไปเลย
เผาไม่ติดเหรอ
ระเบิดรถ
ติดติดเผาติด
คนเดียวก่อนแล้วกันแต่มีรถออกเลย แล้วกูโบแรง
เดี๋ยวให้ไปพ้นสายตาก่อนไม่ต้องระเบิดไม่ต้องระเบิดจริงไม่ต้องระเบิดจริงไม่ต้องระเบิดไม่ต้องระเบิดพี่จะหลอกเอาเงินมันไม่ต้องระเบิด
เชี่ยรถผม
ไม่ต้องระเบิดก็ไม่ระเบิดไงสัตว์แกล้งทำได้ก่อนมันยังไม่พ้นสายตาไอ้เกียร์อย่าเผานะไม่ต้องระเบิด
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่จะให้ไทยบีมเรียกตังค์จากมัน ไอ้เอเลี่ยนพ่อมันรวยพ่อเป็นตำรวจเอาตังค์แม่หมดเออถ่ายตังค์แม่หมด
จะโลนอ่ะ
เออพ่อมันรวย อืมพ่อเป็นตำรวจลูกเป็นโจรไอ้สัตว์ดีจริงๆ เออนั่นแหละเดี๋ยวมันเอาตังค์เอามันเอาตังค์จากเราเดี๋ยวเราเอาตังค์จากลูกมันเลยแหละ ไอ้ไทยบินมึงเรียกมาเลยสองพันห้ามึงเรียกช่างมาเลยมึงส่งจีพีเอสได้ช่างมาเลยส่งยัง
ส่ง จี พี เอส ไปแล้วกับตัน
ส่งยังส่งแล้วใช่ไหม
เออส่งแล้วพี่
เนี่ยว่าสามพันแล้วนะ รอบแรก
มันสามพันยังไงวะพี่
มึงบวกเพิ่มไปหน่อยดิ ข้อหามึงให้รถมายืม
มีข้อหาให้รถมันยืมด้วย
เออมึงมันเฮี้ยมึงให้รถมันยืมกูก็เอะใจอยู่ว่าเฮี้ยรถไข่ไว้สัตว์ ถ่ายป้ายทะเบียนไปด้วยนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
ถ่ายทำไม
รอเฮี้ยอะไรล่ะ กูกำลังคิดอยู่ว่าเฮี้ยมันมีอาร์สองสองสองคนเลยไว้สัตว์ถ่ายป้ายทะเบียนเก็บไว้ก่อนที่ไหนได้ น้องกูไอสัตว์ ยื่นมีดให้มันเอามาแทงกู
เอ้ยผมไม่ได้ยื่นมีด
นี่แหละไอสัตว์แถวบ้านกูเรียกว่ายื่นมีด ตีน ก็ตีนจริง
เดี๋ยวดิพี่ชาย
เฮ้ยหลบรถเขาหน่อยคุณ
กูจะ เนี่ยกูมาเอาตาย
ว่าไงหลงเพื่อน love
มีตังค์มะ
จะเอาใช้กันแล้วเหรอจะใช้แล้วเหรอ
ใช่
ต้องใช้วันนี้เลยเหรอ
ผมขอไงเขาเลยต้องขอพี่มาให้ผม
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยถ้างั้นต้องรอเอาต้องเดี๋ยวบอกโทนี่แล้วกันกูไม่มีว่ะตอนนี้กูในตัวกูไม่เหลือเลยกูเหลือหมื่นเดียวเนี่ย
พี่หลงขอตังค์
ทั้งตัวเลย จริงทั้งตัวเหลือแค่หมื่นเดียว
รวมดอกรวมอะไรแล้วจบจบแล้ว
เหลือหมื่นเดียวไวหลง
พี่หลงขอ
เอางี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้องเบฟเตรียมวุฒิเลยเตรียมวุฒิเลยตอนเนี้ย
สวัสดีครับเฮีย
เอ่อน้องน้องอยู่กันไหมไอ้สวัสดีครับเนิร์ด
คุยด้วย
สวัสดีครับมังกร
สวัสดีครับมึงก็ลงมาคุยดิ
เนี่ยเนี่ยประกัน
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงอยู่ไว้
แล้วก็ขี้เป้งทีเดียวน้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยืนให้มันนั่งดูเราเตรียมวุฒิเพราะมันลงจากรถไม่ได้
สู้ๆครับ
เตรียมวุฒิตอนนี้เลยเออดีดีขอบใจมาก
ดูสวยดี
น้องเบฟเอาของมาทยอยใส่มังกรทีละสี่ชุดเลยก็ได้ครับมังกรไปวิ่งไปรับของจากเบฟเลยทีละสี่ชุดอะ รับแล้ววิ่งมาตีรับแล้ววิ่งมาตีเอาเลย
ไปนะพี่ ทุกอย่างที่ในตีนผมจะทำ
แล้วมึงดูไว้สัตว์แม่งใส่ดูไว้
มึงบอกมึงบอกพี่เฉินไปดิพี่เป็นคนทิ้งสูตรนี้เองบอกไปดิบอกดิ
สรุปมึงพวกใครกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยแทนเป็นเด็กเหี้ย
ผม ผมอยู่เป็นกลาง
กลางมาก
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ก็ไปร่วมกับ
กูถามกูตอนแรกเข้าใจว่ารถไอ้เหี้ยเอเลี่ยนอ่ะเป็นรถไอ้ของไอ้เอเลี่ยนกูก็งงว่าไอ้เหี้ยมันมีอาร์มสองสองคนเลยเหรอวะสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยได้พูดขึ้นมาแล้วผมเองพี่ พ่อมึงไอ้สัตว์เด็กเวร
เฮ้ยพี่หลงขอเป็นตอนดิ
ไม่มีว่ะ
ไอ้แทมินมึงมีขอหนึ่ง
ไม่มี
ร้อยสามแปด
เจอบุญเรือมั้งปะ
ไม่เจอเลย
เจอเมื่อวาน เจอเมื่อวานเตรียมวุฒิอยู่
วันนี้ยังไม่เจอพี่
เออเฮีย
เตรียมวุฒิอยู่เมื่อวานอะไรนะทำไมวะ
มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมเยอะ
พวกมันมีอยู่ยอมหนึ่ง
กูจะไล่เก็บไอ้พวกที่ชอบช่วย airdrop ให้หมดเลย
หนึ่งสามแปด
รอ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 
เด็กกิจกรรมก็อย่างเงี้ยเนี่ย
สองเจ็ด
คืออะไรวะไอ้หลง
กิจกรรม
อ่ะ
กูต้องได้ถ้ากูไม่ได้
คืออะไรวะหมายเรื่องอะไรวะหมายเรื่องอะไรวะ มันเหลี่ยมมึงอะไรวะ อ้าวมันไม่อยู่กับมึงเหรอ
ไม่ได้อยู่ตอนแรกมันอยู่
อ่ะฮะแล้วไง
แล้วพอตอนกูไม่อยู่อ่ะ มันมาตีพวกไอ้นี่ไงแล้วมันก็ไปบอกคนอื่นให้มาตีพวกกู
ใช่เหรอ
ใช่
หมายถึงบอกใครให้มาตีพวกมึง
ไอ้บุญเรือมันเหลี่ยม
บอกคนอื่นที่มา airdrop อ่ะแก๊งอื่นอ่ะแก๊งช่างอะไรเงี้ยแก๊งอื่นอะไรเงี้ยมาตีพวกกูก่อน
บอกแก๊งช่างให้มาตีพวกมึง
แต่ตอนพวกผมเยอะคือมันอยู่กับพวกผมไง
เนิร์ดเนิร์ด พี่ฝากเนิร์ดเข้าไปไปช่วยช่วยเอ่อเบฟถือของเลยบอกเบฟเอามาสี่ชุดใส่ตัวเองอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่คอยกันกันไอ้เหี้ยนี่ให้
ยอด
ครับ
เอ่อถ้าสมมติมันมันจะมีอย่างเดียวที่มันจะลงรถผมได้ก็คือ
เยอะ
มันละน้ำอาหารหมดไม่ก็เครียดตาย
อ๋อเออไม่เป็นไร
แล้วก็ถ้าสมมติมันไปแล้วอ่ะผมก็อาจจะไปเหมือนกันเพราะสายตาผมยังปรับไม่ได้เลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้แหละถ้าเดี๋ยวพอมันเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอามันคาตีไปก่อนรอรอรอตีของเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวผมพาไปทัวร์
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคาตีไปตรงนี้แหละ
อ๋อ
จนกว่าเราตีของเสร็จก่อน
แล้วจังหวะแล้วจังหวะแบบจังหวะแบบเมื่อกี้ก็ถ้าผมรู้ว่าไม่คุ้มหรือเราไม่คุ้มก็อย่าลงไป
ไป เออ
ไม่คุ้ม
ไม่พี่เข้าใจว่ารถมันไม่พัง
ต้องไป
พี่เข้าใจว่ามันหาที่เล่น
พังแล้วผมบอกจะบอกแล้วอย่าเพิ่งลงแม่งไม่
แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าพี่เกียร์ถ้าพี่เกียร์โดนเมื่อกี้นะ
ถ้า แล้วผมต้องลงอ่ะผมว่าผมก็โดนด้วย
เรียบร้อยหอนผมบอก
ใช่ไง
ไอ้เฮียแล้วมันหาคือเกียร์มาเชเต้ด้วยสัตว์
ไม่เมื่อกี้ผมรู้แล้วผมได้เพราะผมผมขึ้นข้างบนแล้วอ่ะ
อ๋อฟันหัว
พูดนะครับว่ามันไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้มเหมือนหนึ่งต่อสิบอะ
ตอนนี้ทำอยู่เหรอ
ต้องไปจอดข้างบน
เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์เก็บนึง
ใกล้ครบยัง
ไอ้เหี้ย
มันก็คงเซ็งแหละ เสียเวลาชีวิตสัสๆบอกเลย
นั่งขวาใจบนหลังกายอะไรวิญญาณ
กิน ไอ้น้ำอาหารดิ
เออเออ
กินน้ำอาหารด้วยดิ
เมืองก็มาร้อนแหละ
กินน้ำอาหารด้วยดิเอเลี่ยน
แน่นอน
กินปะไม่ไม่ไม่มีน้ำอาหารเหรอพกมาปะ
อะไรครับพกมาเต็มกระเป๋าเลยครับ แต่ผมไม่อยากกินผมไม่หิว
กินหน่อยดิเหี้ย
แบบหิวมาทั้งวันเลยแบบเพิ่งมาไม่หิวตอนนี้ตอนเดียวเลยอ่ะ
ไม่อยากนั่งกับพวกพี่หน่อยเหรอรีบไปรีบไปไหนเหรอหรือว่าไง
ไม่รีบไม่รีบเดี๋ยวดูได้ครับเราดูได้
อ่ากินน้ำอาหารก่อนสิถ้าไม่รีบก็กินน้ำอาหารก่อนสิรีบไปไหนอ่ะ
กีบกีบมาเลยครับ
ไม่มีไอ้เหี้ยกูไม่มีที่ไหนล่ะกูจะขอมึงด้วยเนี่ยไม่มีจริงไม่มีจริง
สั่งฟู้ดเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
จริงเปล่า
เดี๋ยว
สั่งเลย
กูต้องไปเผา
ไอ้เกียร์กดฟูดดิ
ฮะได้
ไอเลี่ยนกูต้องไปเผารถเอามาให้กูด้วยสองพันห้า
ใครวะเนี่ย
ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินผมไม่บิดหรอก
โอเคกูรู้ว่ามึงไม่บิดหรอก
มึงโดนบิดแน่จริงปะเนี่ยเลี้ยงปิ่นโตจริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย
จริงจริงครับพี่ชาย
อ้าวรอดู
ไอ้แต่มึงไม่มีโทรศัพท์นี่มึงจะโอนตังไงอ่ะ
พ่อมึงรวยนี่หว่า
ขอขอยืมฟู้ดดิ
อ๋อ
เรา
แล้วจะคืนฟู้ดไงอะ
ธุรกิจอ่ะ
พ่อแม่งรวยจริงว่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยลูกตำรวจ
อ่ะผมอ่ะพี่พูดผิด
ลูกเจเลยเหรอ
ถูกอันนี้ถูก
อ๋อลืมไปพ่อเป็นโจรในคราบตำรวจกูลืมไป
จรน
อ๋อเออใช่พ่อเป็นโจร ชั่วโมงสี่พันสี่ไม่รวยก็แปลกเออก็จริงไอ้เหี้ยจโรนที่ตัวรวยเลยสัตว์รวยจริงโคตรรวย
ดูดิเท่ปะไอ้โทนี่
เท่
สภาพมึงไม่ควรเรียนแล้วไอ้แชมินมึงเชื่อพี่ดิมึงสะพายกระเป๋าเพื่อ
เขารับสัตว์ไปเรียนด้วยเหรอแมวอย่างมึงอะ
ไม่และลิงอย่างเองอะเขารับด้วยเหรอ
อ้าวพี่เฉิน
อ่ะขอโทษขอโทษมาด้วยกันลืม
นะไอหน้าแมว
เฮ้ย
ไอ้เกียร์กดฟูดยังอะ
กดแล้ว
ว่าไอ้หน้าแมว
ทำไมอะไอหน้าขนดูดิ
เขาเสียใจเหรอ
ลองเมียวดิเอา
เมียว
น่ะโอ้โหโคตรเหมือนเลย
เอ้ยฟูดมันอันละสองโลเลยเหรอใช่ปะกล่องปิ่นโต
โลเดียวครับ
อ๋ออันละโลเดียว
ใช่ครับ พกได้ในตัวสูงสุดยี่สิบเก้ากล่อง
โอ้ย
ผมเคยเป็นพาร์ทไทม์มาก่อน
ความรู้เยอะนะมึง
ไม่ได้งานไม่ยากเกินครับพี่จ้า
ได้เปรียบไหม
ไอ้ ที่หงุดหงิดชิบหายไอ้ไม้ส้นตีน
เอ่อฟูดฟูด เอ่อผมเหมา อาหารมาพกมากี่อัน
สิบหกฮะ
โอเคมา
แล้วพี่เฉินไม่แล้วพี่หลงเขามาหาที่อนิเมะอยู่แล้วด้วย
ไอ้เหี้ยยึกยึกยึก
เป่าเบอร์สามสิบครับ
ก่อนนะเดี๋ยวมา
เป่าเบอร์สามสิบกิฟมาเลย
ครับแป๊บนึงฮะ
เดี๋ยวให้กูเปิดก่อน
เนี่ยเหงาวะน้องชาย
ไม่เลย
ผมกระเป๋าเบอร์สี่ครับ
โอเค เท่าไหร่อ่ะเอเอเรียเป่าเบอร์สี่เท่าไหร่อ่ะไอคุณฟูดเท่าไหร่อ่ะ
พี่หลง
ทั้งหมดเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สี่พัน
ยึกยึก
อ่ะมาบอกน้องมันเดี๋ยวน้องมันไม่รู้ผมไม่รู้
สไลด์ยึกยึกอ่ะ
เท่าไหร่นะ
ฟูดมาบอกเดี๋ยวบอกน้องเลยครับบอกน้องเลย
สี่พันครับเบอร์สี่ครับ
กี่กล่อง
ไอเกียร์เป่าเบอร์อะไร
สิบหกกล่อง
ฮะหนึ่งสามแปด
ไอหลงเป่าเบอร์อะไร
หนึ่งสี่สาม ขอสองอัน
เดี๋ยวเออเดี๋ยวกูกินไปทุกคนเลยไว้หนึ่งนะหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่สามเก้าสอง เอ่อหนึ่งสามสี่ช่างไอ้นี่ไอ้ห้า
หนึ่งสี่สามเอาไม่งั้น
เออได้หนึ่งสี่สามอีกอันหนึ่งหนึ่งสี่สามอีกอันหนึ่งโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่เอ่อฟูดฟูดเอามาเนี่ยคืนผมมาเป่าเบอร์เป่าผมเบอร์สามสิบเดี๋ยวผมเดี๋ยวแจกให้เป่าเบอร์สามสิบ ไอเอเรียพี่ให้กินให้แล้วกินเลยกินก่อน
ได้ได้ครับพี่
เออกินก่อนไอคุณคุณเป่าเบอร์อะไรนะ
ครับผมเบอร์แปดห้าครับเอเลี่ยน
อ่ะ
ผมมาครับ
ครับเอาไป ไอโทนี่เป่าเบอร์อะไรนะ
สองอัน
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เฉินมึงมีเหลือวะน่ะ
มีเพื่อนเหลืออีกเอาปะจะเอาอีกเหรอ
ไม่เอาไม่เอากูจะนี่ถามให้นี่
มีอีก
ไปมาไปไงมา
อีก
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เงินนะ
อะไรนะครับยังไม่ได้เงินเหรอนี่ไอ้นี่ครับบอกบอก
เบอร์สี่ครับ
ให้เขายืมให้เขายืมโทรศัพท์หน่อยน้องมันมีโทรศัพท์
ปินโตหมดยังครับ
เออว่าไงคุณจะเอาเหรอมานี่ จะเอาบิดโตมานี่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  เป่าเบอร์อะไร
ห้าเก้าครับพี่
เอาไงอ่ะอ๋อเดมึงก็ต้องตอบหมดแล้ว
เอาไป
ขอบคุณครับ
จะดมจะดม จะดม
ว่าไงครับว่าไงว่าไงครับ
นี่มีปิดโตยัง ให้
เฮ้ย ใจดีจังอ่ะ
กว้างขวางนะ
ขอบคุณครับ
เอาแล้ว
เออเออก็โดนกูก้องทุกวันโดนจน
ไอ้เนิร์ดปรับอะไร
มันมา
แล้วกูกลัวเหรอกูกลัวมึงเหรอ
เนิร์ดปรับอะไร
ไม่ได้ทำให้กลัวครับ
เอา
ขอบคุณครับ
อะไรอะไรติดแขนพี่
ครับอ๋อแถบเสรีภาพ
ต่อต้านแล้วเหรอ
เออเคลียร์ต่อต้านบ้างแล้ว
เอาผมไม่ชอบต่อยครับผมชอบ
เอ้ยเอาเอาเอาไอ้ที่ปากไอ้ถีบปากเลย
พูดพูดยังคงไม่ได้เงินฮะ
เฮ้ยพี่ไม่จ่ายเงินตัว
ไม่ต้องลงให้มันอยู่งั้นน่ะว่าไงเอ่อ
เอเลี่ยนจะลงวะเนี่ย
เอาว่าไงคุณว่าไงคุณ
ไม่ลงไม่ลงอย่าให้มันลง
ว่าไงนะครับแก๊ป
หนูหนาว
ครับผม
นี่ไงบอกน้องมันเลยน้องมันจ่ายน้องมันจ่ายน้องมันจ่ายให้น้องมันจ่ายให้ไอ้เรียกจ่ายดิเขารออยู่
นี่ไงโทรศัพท์อ่ะ
ให้ให้ไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้เรียกเลี้ยง
ให้ไปแล้วเหรออ่ะให้ไปแล้วพี่เขาไปแล้วพี่ให้ให้แก๊ปไปแล้ว
อ๋อเออไอ้เรื่องไม่เอาโทรศัพท์
อ๋อให้แก๊ปเอาให้โทรศัพท์ให้เขาเลย
มันจะผิดอยู่แล้วจะเอาให้โทรศัพท์ทำไมอ่ะ
อ๋องั้นนั่นนะครับเออช่างก็ไปตามเก็บเขาเอาแล้วกันเขาเป็นคนสั่งอ่ะ
ทำหมูอยู่ปะ
เนี่ยไอ้คนเนี้ยเนี่ยตามเก็บเขาเองเลย
เอเลี่ยนเขาทำหากินน่ะ
แล้วเขาทำมาหากินไปบิดเขาไอ้เวน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนบิดจะตายอยู่แล้ว
เขาทำมาหาแดกเว้ย
ถ้ามันถึงในจุดที่พี่พี่พี่ต้องทำมันก็ต้องผิด
เอ๊ะมันบิดนะพูด
งั้นฟูดก็ต้องฟูดก็ต้องแจ้งตำรวจแล้วครับเพราะว่าเขาเขาบิดอ่ะผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
คดีความ
ขอบใจ
ผมอยากขึ้นศาล
อ่ะได้เถียงกับกูมา
คดีความจบแล้วศาลถูกประหาร
เป็นมีคามาโชป่ะ
จบ
คามาโชมีเพื่อนทำไมวะ
เบิกมันหน่อยดิ
บิดอ่ะ
เอเลี่ยนไปบิดเขาหาเช้ากินค่ำไม่ฮา
มาให้กูหน่อยรูปที่ถ่ายเมื่อวานรูปที่แอดดอปอ่ะกูจะ
เนี่ยคุยคุยกับแก๊ปดิ
คุยคุยเขาเลย
สวัสดีครับคุณแก๊ป
ครับ
ก๊อฟฟูดคุยเขาเลยครับก๊อฟฟูดคุยเขาเลย
เออ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแซนฮะ
โอ้โหไม่น่าเลย
อ๋อคืออะไรฮะ
อ๋อถ้าเนี่ยแก๊ปก็หล่อดีเหมือนกันครับเนี่ย
โอ้โหไม่ไม่ต้องชมฮะขอขอ
เฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ครับผม
ถูกเราต้องผูกมิตรไมตรีกันก่อนถูก
ก่อนจะผูกเอาโทรศัพท์คืนเขาก่อน
ได้ครับได้ให้อยู่แล้วไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ไม่แต่ผมยังไม่ได้เงินนะฮะ
เอเลี่ยน
อ่ะได้ได้ได้ครับอ่านี่จริงๆแล้วนี่จริงแล้วกระเป๋าหนึ่งสามแปด
ฮะ
นั่นของกู
อ๋อโทษทีโทษทีจำผิดจำผิด
เออใช่พอดีเบฟมาแล้วมังกรเบฟอยู่ใน
ผมผมเบอร์สี่นะ
สามสี่เบอร์ผม
อะเบอร์อะไรนะ
ไม่ใช่เบอร์สี่เฉยๆฮะ
เบอร์สี่เฉย
พี่จ่ายเอาเถอะสงสารผมไม่จ่ายเพราะเอเลี่ยนเป็นคนเป็นคนบอกว่าจะจ่ายครับผมไม่จ่าย
ไม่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 
ไม่จ่ายให้มันรับผิดชอบ
เออผมผมผมกระเป๋าอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
โอ้โห
อ่ะไปแล้ว
ไปไหนโทนี่ไปไหนอะ
ตายแล้ว
จ่ายแล้ว
พอมันหักอ่ะมันตายแล้ว
เอ้านี่เรียบร้อยแล้วเหรอ
อ้าว
อ่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็ได้ลงรถมา
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อย่างนี้ดิโหโคตรเท่เลยว่ะ
โอ้โหบิดบิดแบบนี้เลยเหรอฮะ
ไม่อะไรครับนี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมาแก
ถอยหน่อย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 
กาฟูดก็ยืนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นพยานว่ามันเอาไปอยู่ให้มันอยู่รถอย่างนี้แหละให้มันอยู่นั่งอย่างนี้แหละนั่งอยู่อย่างนี้แหละ
ไปด้วยได้วะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างนี้เลยเออ
มันไปด้วยได้เลย
ไม่ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวกาฟูดแจ้งความเอาคดีความเอาไง
โอ้โหเสียเวลาชีวิตอ่ะ
คุณก็ขอค่า
ไม่ เดี๋ยวเรียกค่าเสียหายด้วยเออเรียกค่าเสียเวลาได้อีกกูไม่ต้องห่วงเวลาพวกนี้เวลาไปเรียกเรียกค่าเสียเวลาได้
ฮะ
ใช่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 เรียกค่าเสียเวลาได้ไม่ต้องกังวล
เออ
โอ้อันนี้ไม่ไม่คืนของที่ตายคารถเลยเนี่ยกั้นหายใจตายเลยเหรอ
ที่เฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวดิ
พอเนี่ยอะไรฮะเราก็อุตส่าห์บิดมันแทบตายโดนบิดกลับ ดีนะไม่ยิงเข้ากล่องนี้ร้องไห้หนักเลยฮะ
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวผมถึงบอกแหละเรียกคืนเอาครับเรียกคืนเอา
อ๋อค่าเสียเวลาสักเท่าไหร่ดี
เขาบอกว่า
อ่า
ไปแล้วให้ตลอมา
ยังไงคุณเรียกคืนได้แน่นอนครับแค่คุณบอกว่าเขาพูดว่าเขาเขาเขาไอเดียเขาสั่งอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละถึงเขาจะบอกว่ามันเป็นเบอร์ผมก็เถอะแต่สุดท้ายถ้าคุณบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเขาได้ของไปมันก็จบที่เขาอยู่ดีอ่ะคุณก็รับผิดชอบเขาเอาให้เขารับผิดชอบเอาไม่ยากหรอกเพราะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่แก๊ปอ่ะ
คือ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 ใช่เหรอแล้วแล้วใครสั่งคนสั่ง
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเสียค่าเวลาให้เดี๋ยวผมเสียค่าค่าเสียเวลาให้โอเคป่ะ
คนสั่งคน message มาก็ต้องเป็นคนสั่งไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะบอกได้ครับว่าไอคนที่อยู่ตรงเนี้ยมัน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 เป็นคนพูดเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาสั่งอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันอยู่ที่แก๊ปอะครับของพวกนี้
อ๋อว่าเขาจะจ่าย
ได้ครับเขาจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ผมเอ้ยอย่างนั้นผมเอ้ยผมไม่หนุกแล้ว
จะมีปะ
โอ้ย
ไปเลยพี่
ลกลักเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องห่วงทำไม่ได้เดี๋ยวที่ผมเดี๋ยวผมจ่ายให้
ดิวบาร์
อืมไม่มีฮะดูแค่ตอนนี้แก๊ปจะสลบเหมือนกันนะฮะแก๊ป
เป่าเบอร์อะไรอาหารน่ะเหรอ
ฮะ
เป่าเบอร์อะไรครับ
เบอร์สี่ครับผม
พี่เฉิน
ผมไปปรับสายตานะเจอกัน
เอาไป อ๋อโอเคปรับสายตาใช่ไหม
เออเออไม่ไหว
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
พี่เฉิน
ครับ
เอาเคฟไหม
เอาอะไรนะเคฟอ่ะเอา
ใช่เอารสอะไร
เอามีมีอะไรบ้างอ่ะที่มันเป็นไอติม
ผมสั่งนูเทลล่ากล้วยไป
เอาเหมือนกัน
เข้ามาแล้ว
อะ
เขาเห็น
เอาเหมือนกันเลย
เป็นกรอบนะไม่ใช่เย็นนะ
ไม่ได้แบบเย็นๆเหรอ
ไม่ใช่แบบเคฟกรอบ
เอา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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอาเอา
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเนี่ยตอนเรามาแล้ว
โอ้แป๊บหนึ่งนะพี่เฉิน
ถ้าคุยไม่เคลียร์เรียกผมได้เลยเดี๋ยวผมไปช่วยหาที่สอนอไม่ใช่ปัญหา
พี่เฉินพี่เฉิน พี่เฉิน
จ๋า
เอ่อฟังดีๆนะ
ครับ
เอาแป้งอะไรแป้งเนย original แป้งบลูฮาวายแป้งส้มแป้งช็อกโกแลตแป้ง charcoal แป้งใบเตยแป้งสตรอเบอรี่แป้งเผือกแป้งโพนี่ยูนิคอร์นแป้งเบนเทนแป้งยีราฟแป้งแพนด้าม้าลายแป้ง
พอ พอ
rainbow สายรุ้งแป้งกาแล็กซี่
กูบอกให้พอตั้งแต่เนยและกูเอาแรก
ย่าเชิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดสวย
โอเค
ใครวะน่ะ
ฮะ
ใครอะหนูใครอะ
ให้ทาย
หมวย
ใช่เอาไว้
เออกูพูดทักไปเรื่อยถูก
อ่ะหมวยมีผัวยังอ่ะ
มีแฟน
อ๋อโทษที
ไม่มีค่ะไม่มีแฟนค่ะ
แล้วอยากมีไหม
ก็
อยากมีไหม
หาคนของใจอยู่นะ
อ้าวตายแล้วต้องถามก่อนว่าชอบชอบแบบชอบแบบหน้าลิงหรือชอบหรือว่าชอบแบบมีหนวดเคราจ๊ะ
ชอบ
รังเกียจไหมถ้าอายุเยอะกว่ารังเกียจไหม
ถามแค่นี้ดีกว่า
ไม่ต้องต้องถามว่าชอบใหญ่หรือยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
อ่ะงั้นต้องรวมกันแล้วอ่ะ
อ่ะโอ้แต่มัน มันแชร์กันเหรอให้แชร์กันเหรอช่วงเวลาดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออมันก็จะมันจะแปลกๆนะ
มันรวมกันลำบาก
นั่นสิมันจะแปลกๆนะ
ตำรวจมาแล้ว
เนี่ยตำรวจมาแล้วเอาเอาเลยครับคุณตำรวจเอา
หมอหมอรบกวนอุ้มไปเลยครับหมอ
เขามีเรื่องปล้นด้วยนะ เขาให้ศพคืนแล้วนะ
ไม่ไม่ผมรอให้คุณตำรวจมาเอาตัวไปครับเพราะว่าพอดีเขาเป็นคนที่เอ่อคุณแก๊ปเขาจะเรียกค่าอาหารจากคนเนี้ย
เขาไม่จ่าย
คือคนเนี้ยคืออย่างนี้ครับคือคนเนี้ยเขาบอกให้ผมสั่งเพราะว่าคือเขาอ่ะขึ้นมาอยู่บนรถขึ้นมาบนรถใช่ไหมครับแล้วคือเหมือนกับว่าเขาอ่ะขึ้นมาบนรถแล้วเขาลงไม่ได้ แล้วเขาให้ผมสั่งอาหารให้ก็โอเคผมก็สั่งสั่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็บิดค่าอาหารถามแก๊ปได้เลยเขาบิดหรือไม่บิดนะเพราะว่าพอแก๊ปส่งโทรศัพท์ให้เขาเขาก็ล้อหลอกทำเป็นจะจ่ายแล้วก็ไม่จ่ายถามแก๊ปได้เลยนะ
ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปคืนให้แก๊ป
แล้วผมก็เลยเอาตัวกับตัวส่วนตัวผมมาวิ่งไปเอาของผมมาคืนให้แก๊ปแล้วผมก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยไปเรียกตำรวจมาเลยถ้ามันจะกวนตีนอย่างเงี้ยมาทำอย่างเงี้ย
ถามแก๊ปสิจริงไหม
ถามแก๊ปเอาเลยครับเดี๋ยวหาผมโกหก
แล้วเขาบอกเขาจะจ่ายแต่เขาไม่จ่ายฮะ
โทรศัพท์เขาก็หลอกให้เอาไป
อ๋อ จริงฮะ
ถ้าถ้าต้องให้ผมไปให้ปากคำที่สอนอเพิ่มเติมอะไรบอกได้เลยครับผมบริสุทธิ์ใจยินดีจะไปให้ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวคุณแก๊ปขึ้นรถกับตำรวจก็ได้ครับ
ผมเลยว่าถ้าอย่างนี้รอตำรวจมาก่อนเพราะว่ากันเขาหนี
เอากลับสอนอไหม
อ่าหมอครับเอากลับสอนอ
แค่นี้ก็ได้เวลาแล้ว
ไม่ไม่ที่เลยตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
แค่นี้ก็ยานอาวุธเสร็จแล้ว กว่าจะกลับไปเคลียร์ที่สอนอกว่าจะเคลียร์จบอีก เพราะผมว่ายังไงถ้ามันอยากจะรีบจัดนะมันต้องรีบไปถึงปุ๊บรีบจ่ายรีบเคลียร์รีบมาเลย